สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับโค้ชรุ่งอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปดีๆนะคะ วันนี้ก็ เป็นการให้กำลังใจนะคะสำหรับ ท่านเจ้าของร้านเจ้าของกิจการในทุกๆอาชีพนะคะ อาชีพ ในการดูแล เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่โค้ชรุ่งนะคะ ได้มีการทำธุรกิจอาชีพนี้มาไม่น้อยกว่า 20 กว่าปีนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นการ ให้แรงบันดาลใจไขข้อข้องใจในบางอย่างนะคะ ที่อาจจะมีหลายๆท่านเข้ามาแล้วก็ถามโค้ชรุ่งว่า อาชีพของเรา จะมันดูเหมือนไม่ค่อยมีราคาค่างวดเท่าไหร่ เหมือนอาชีพเราเป็นอาชีพที่แบบว่า ถูกๆประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโค้ชรุ่งอยากบอกว่าในทุกๆอาชีพนะคะ มีคุณค่าในอาชีพนั้นๆนะคะ ไม่ว่าเราจะขายสินค้าหรือการบริการ การให้บริการต่างๆนะคะ ทุกอย่างล้วน มีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่เราจะ ชี้ชัดลงไปว่าเราจะยกคุณค่าในอาชีพนั้นๆ ขึ้นมาให้มันแตกต่างได้อย่างไร เช่นเดียวนะคะกับร้านซักแห้งนะคะ หรือร้านซักรีดที่เราเรียกโดยทั่วไปนะคะ ซึ่ง กว่าจะรวบรวมเป็น นวัตกรรมแบบที่โค้ชรุ่งได้ทำและมีการสอนไปนะคะ กว่าจะมาถึงในจุดนี้กว่าจะเข้าใจนะคะโค้ชรุ่งก็มีการไปเรียนรู้ดูงานนะคะ ศึกษาพัฒนามา ก็ 20 กว่าปีนะคะ ถามว่ามูลค่าเราอยู่ตรงไหน มูลค่าของอาชีพนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ ลูกค้าเป็นผู้จ่ายตังค์นะคะ 1 ลูกค้าต้อง มีความเชื่อมั่นอย่าง 100% นะคะว่า เราจะดูแล สินค้าของลูกค้าได้เป็นอย่างดี ลูกค้าต้องมีความไว้ใจนะคะ อย่างที่โค้ชรุ่งให้ดูอยู่เนี่ย เป็นเสื้อบางตัวนะคะ อย่างตัวนี้ 300,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าโค้ทนะคะ หรือแม้แต่คริสตินดิออร์ต่างๆนะคะ กุชชี่นะคะ ดิออร์นะคะ อย่างนี้ก็จะมีส่วนผสมของ ขนสัตว์ด้วยนะคะ หากเรามองด้วยผิวเผินตาเปล่าเนี่ย เราอาจจะมองว่าก็เป็นผ้าปกติ ซึ่งจริงๆแล้วเสื้อผ้าเหล่านี้นะคะ ไม่สามารถซักด้วยน้ำได้นะคะ ซึ่งแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาจะมีการบอก ซึ่งร้านแต่ละร้านนะคะ จะ ไม่ได้ให้บริการลูกค้าได้เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับโค้ชรุ่งหรือธุรกิจตัวนี้นะคะ เรามีการให้บริการเต็มรูปแบบสำหรับผู้ที่สรรหาต้องการนะคะ ผู้ดูแลเครื่องแต่งกายอย่างมืออาชีพเลยนะคะ ตอบโจทย์ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้นะคะ ในการจัดทำเสื้อผ้าพวกนี้นะคะ ให้ถูกต้องออกมายังไงสวยงามยังไงนะคะ ด้วยเครื่องจักรที่ ตรงจุดนะคะในการที่เราจะมาใช้งานนะคะ และก็วิธีการในการทำผ้าแต่ละแบรนด์แต่ละชนิดแต่ละแบบด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ โค้ชรุ่งอยากบอกว่า คุณค่าของเราก็คือสิ่งที่ลูกค้าไว้ใจอะค่ะ ไว้ใจออกมาให้งานเรานะคะ จ้างเรา บางตัวเนี่ยเราทำเป็นพันเลยนะคะ บางตัวก็ 400 500 20 30 50 ก็มีนะคะ แล้วแต่เรานะคะ หากท่านหนึ่งอาจจะเป็นมองหาว่าเอ๊ะ แล้วเราอยากจะเข้าใจธุรกิจแบบนี้ ให้ ตรงเลยได้ยังไงก็เรียนรู้นะคะจาก มืออาชีพโดยเฉพาะนะคะ ก็คืออย่างโค้ชรุ่งเป็นต้นอย่างนี้นะคะ ก็สนใจก็ทักแชทได้นะคะ เรามาแชร์กันนะคะ แลกเปลี่ยนให้ความรู้กันนะคะ ก็อวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีกำลังใจในอาชีพนะคะ มีการพัฒนาเรียนรู้นะคะ ลงทุนกับวิชาชีพของตัวเรานะคะ รับรองนะคะว่าอาชีพไม่เคยทรยศใครนะคะ จะอยู่ให้คุณค่ากับเราไปตลอดนะคะ เลี้ยงดูเราตลอดชีวิตนะคะ ก็อวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสำเร็จโชคดีนะคะ แล้วพบกันที่ปลายทางของความสำเร็จด้วยรักจากโค้ชรุ่งนะคะ นักปั้นมืออาชีพ ขอบคุณค่ะ